เดินผ่านดงตลาดจะไป Yeongdo Bridge
เป็นสะพานที่ต้องนั่งยองๆ <laughs> แต่ดีนะเขามีทางเดินริมแม่น้ำอย่างเงี้ย
ยองดู นี่ไง Yeongdo Bridge ต้องนั่งยองยองดู เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสะพานตรงนี้ไป ลัดล้อล้อล้อไปเรื่อยๆ จนถึงเกาะนั้น ไปถึงจุดชมวิว เดินขึ้นมาจากทางนี้ แล้วก็จะเดินข้ามสะพานตรงนี้ Saturday บ่ายสองถึงบ่ายสองสิบห้า
ที่มันสะพานเปิดไง
เออเนอะเออ นี่มันสะพานเปิดนี่อุ้ยมาดูกันไหม สะพานเปิด ยังไม่ยังไม่เปิด ตรงนั้นก็ท่าเรือ อันนั้นขนส่งสินค้าเพียบเลย ฝั่งนี้เป็นตลาด โอ้ไปหาปลาอะไรมาเสร็จปุ๊บ ส่งของอะไรตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ข้ามมาขายตรงนี้ได้เลย ตรงเนี้ยตลาดเยอะมากอ่ะ นี่ไง รูปตอนสะพานมันเปิด อันนี้เป็นภาพสมัยก่อน เขามีเปิดสะพานตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะเนี่ย ดูสิ เนี่ยบ้านเก่าๆเห็นปะ
เนี่ยทางซ้ายบนน่ะหลังตัวอักษรใหญ่ๆอ่ะหนึ่งเก้าหกสาม
อืม
โอ้ตั้งอะไรหกสิบปีที่แล้ว
โหมีสะพานเปิดแบบนี้แล้วเหรอ อันนี้หนึ่งเก้าสามเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถึงในรูปบ้านมันจะดูเก่าๆแบบนี้ก็จริงแต่ว่ามันร้อยปีที่แล้วนะแล้วร้อยปีที่แล้วของเรานี่บ้านเมืองเป็นไงวะ
ตรงนี้เป็นท่าเรือ เขาเหมือนทำเป็นพิพิธภัณฑ์เปิด นี่สะพานเปิด เดินข้ามมาจากตรงนี้ ข้ามสะพานมา เรามาถึงตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมอะไรก็ไม่รู้แถวๆนี้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์เปิดของเขาอะ
ใครที่ทำงานการท่องเที่ยวหรือรู้จักคนที่ทำงานการท่องเที่ยวเนี่ยนะก็เขาควรจะทำป้ายแบบนี้ในจุดท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งในเมืองก็ได้เพราะว่ามันเหมือนบอกคอสเดินใช่ไหมว่าเดินไปจุดไหนมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือในกรุงเทพเขาก็มีนะป้ายบอกว่าที่ไหนคืออะไรแต่มันก็น่าจะต้องมีแผนที่มีผังให้ดูด้วย
เดินจากฝั่งนั้น แล้วก็เลาะมาทางนี้ แล้วก็ตรงไปทางนี้ ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้อะเซียงกง
อะไรซ่อมเรือไง
เออ พวกนี้คือเรือหาปลาหมดเลยเนาะ ตรงนั้นเป็นลอตเต้มอลล์แล้วก็สะพานเปิดอยู่ตรงนี้ มีทัวร์เรือด้วยนะ Aqua Bus Tour หกพัน ก็คือเป็นทัวร์เรือแบบนี้ เขาไม่ได้ห้ามใช่ไหม ขึ้นได้เหรอ มีที่นั่งให้ด้วย นี่ไงมีแบบว่าจุดถ่ายรูปด้วยนะ อุตส่าห์มีห้องน้ำให้ด้วย แดปิยองดงคังคันยี
อ๋อ
Art Village Street Museum เขาทำเป็นป้ายๆแบบนี้ ก็ก็ก็ถือเป็น street museum ได้แล้วใช่ไหม
เออแกเอาอะไรมาติดเองเนี่ยนะ
History Wall เอารูปมาติดตรงฝาผนังแบบนี้ ก็ถือว่าเป็น museum ได้แล้ว เราน่าเลียนแบบเนาะ
ก็ยังดีกว่าไม่ทำวะ
เออ อย่างน้อยก็หลอกล่อเรามาได้สักสองคน เราไปไหนต่อดีวะ เดินมาจากซอยนี้ แล้วก็จะเดินเข้าซอยนี้ เดินมาเเรื่อยๆ ก็จะ ถึงจุดชมวิว มันไปต่อไม่ได้อ่ะ มันทางตันว่ะ เออ เป็นถือว่ามาชมวิวแล้วกันนะ
อืม
ไปเสร็จแล้ว <laughs> เดินมาสักไกลเลย <laughs> ตรงนี้เป็นทางที่ให้เรือมันขึ้นไปอ่ะ เพื่อเอาไปซ่อมไง แต่หายากนะที่จะได้มาเห็นเรือแบบเรือใหญ่ระยะประชิดขนาดเนี้ย
โอ้
อุ้ยเราเห็นท้องเรือเลยอ่ะ นี่เขาซ่อมเรือใช่ไหม นี่ไงเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะ คือเขาใช้งานจริงอยู่ด้วยนะ อุ้ยมีทางขึ้นด้วย ขึ้นได้ใช่ไหม ตอนแรกเราเดินดูเรือตรงนี้ ก็เดินลัดเลาะตรงนี้มาเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเดินตรง park ตรงนี้ แล้วก็ไปถึงจุดชมวิวประมาณนี้ แล้วก็เดินกลับ อู้สวยนะ ดูข้างหลังดิ
โอ้
ปูซาน Port International Ship Supply
เป็น international ship สำหรับสินค้า
ประภาคารสีแดง ที่แรกเลยนะเนี่ย ที่ได้มาประชิดขนาดนี้
อ๋อ เหมือนตู้ไปรษณีย์เลย
มีหรือให้หยอดไหม ดูไกลๆมันก็เล็กนะ พอดูใกล้ๆนี่แบบว่าใหญ่มาก สวยมากเลยอ่ะ เมื่อกี้เข้ามาจากทางนี้ แล้วก็เดินไปดูประภาคาร แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เข้าทางนี้ อ๋อ เป็นลู่วิ่งว่ะโอ้ยวิวนี่สวยมากเลยเนาะ
สงสัยว่าไอ้ก้อนๆยักษ์ๆพวกที่วางกันคลื่นพวกเนี้ยเขาขนกันมายังไง มันใหญ่มากเลย แต่ทำไมจะต้องเป็นรูปแท่งแฉกๆแบบนี้ด้วย
อืม
ใครรู้บ้าง ไปยุโรปแล้วก็เห็นเขาก็ใช้แบบนี้แหละกันคลื่นอย่างเงี้ย
วิวสุดยอดมากอย่างกับอยู่ยุโรปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกัน เดินมาถึงสะพานจริงๆแล้วเราต้องเดินตรงไป
อ่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้ก่อน อ๋อ มีลิฟต์ด้วย
สะพานแบบนี้เรามักจะไม่ได้ขึ้นนะ
น่าจะคันหน่อยนะ แหม ขึ้นฟรีแล้ว
เห็นไหมขึ้นฟรีแล้วยังดีแบบนี้
บ่น มันมีทางเดินด้วยเนาะ ก็คือคนสามารถเดินตรงนั้นแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย แต่ของเรา ขึ้นมาดูวิวเฉยๆ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือชายหาดซองโดที่เราไปวันก่อน บนสะพานสูงขนาดนี้ใครจะเอาเบ็ดตกปลามาตกวะ
มันสูงมากแล้วดูสิ อ่านว่าอะไรอ่ะ เจียวเหรอ
เกียวยองคอสโต
เจียวยอง Coastal Walk โอ้เดินมาถึงตรงนี้เลยเหรอ บ้านเราอยู่แถวๆเนี้ย เราก็เดินมาตรงนี้ ผ่านท่าเรือ แล้วก็ลัดเลาะมาเรื่อยๆ ตอนแรกกะจะว่ามาถึงตรงนี้นะ
อ๋อ
เนี่ย จากบ้านมาถึงตรงนี้ประมาณหกกิโลกว่าๆ แต่ถ้าเกิดจะเดินไปถึงตรงนี้อีกไกลมากอ่ะ เพราะเราต้องเดินกลับด้วยไง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครขึ้นรถเมล์ก็ได้ มันมีรถเมล์อยู่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกะว่าจะเดินแค่ตรงนี้ก็พอ ตรงนี้มันไกลมาก ถ้าเดินจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดกิโล แล้วต้องเดินกลับอีกอ่ะ ก็เลยไม่เอาละ ไปตรงนี้ก็พอ แล้วก็ที่จะไปก็คือตรงนี้ ทางเดินแบบนี้ ทำไมเขามีคนใส่เสื้อเขียวมาคอยดูให้ด้วย เขามีห้องน้ำให้ทุกที่เลยอ่ะ ข้างหลังเป็นคาเฟ่ ข้างบนชมวิว
ทางเดินโคตรดี
โอ้โห
คุณต้องมีแบบนี้ในไทย
เดินมาจากทางนั้นก็คาดหวังว่าจะได้เดินต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันมีทางเดินเห็นไหม แต่เขาปิดว่ะ แล้วมีป้ายแบบนี้ ก็คือให้เราเดินขึ้นตรงนี้มั้ง เสร็จปุ๊บแล้วก็ ให้มาลงตรงนี้ต่อ ตรงนี้อาจจะปิดซ่อมไง เมื่อกี้เดินมาจากตรงนี้ไง แล้วเขาก็ให้ขึ้นบันไดมา
ระวังนะ สเกลเขาผิดนะเนี่ยมันสูงมากนะครับถามหน่อยใครตอบได้บ้าง ต้องไปย่านไหนของเกาหลีถึงจะได้เจอสาวๆสวยๆแต่งตัวดีๆเดินกันให้ควัก เพราะว่าเรามาตั้งแต่โตแล้วเห็นแต่ลุงๆป้าๆยายๆ
อย่างกับซานโตรินีเลยอ่ะ เขาควรจะต้องทาบ้านพวกนี้ให้เป็นสีขาวให้หมด ทำไมที่นี่มีคู่รักวัยรุ่นมาเดินเยอะจังเลย อ๋อ คนจีน มันคงโด่งดังสำหรับคนจีนนั่นแหละ
ที่ คนที่จะมาปูซานเขาจะมาที่นี่ไหม
เขาแต่งเหมือนที่ซานโตรินีไหมโห มีร้านขายของเพียบเลยอ่ะ ตรงนี้ไงเขากำลังทำทางอยู่ แล้วตรงนี้เขาก็ทำเป็นซานโตรินี โอ้ย ของขายน่ารัก ที่ถ่ายรูปยอดฮิตเหรอ อุ๊ย ปลาสุภาพ
ไปดูบ้าง
ปลาคาร์ฟ ข้างๆก็จะเป็นขายของที่ระลึก เนี่ยมีหนุ่มๆสาวๆเพียบเลยที่ออฟถามไงว่าหนุ่มๆสาวๆเขาไปตรงไหนกันแต่วงเล็บว่าที่นี่น่าจะเป็นคนจีนมากกว่านะ
อ๋อ อ้อมนึกถึงไอ้กำ
ไม่ใช่คนเกาหลีนะ
กำเฉินที่เราไปอ่ะ Culture Village คอนเซ็ปต์ที่นี่คือเปลี่ยนสถานที่ที่มันห่างไกลแต่มีวิวสวยงามเนี่ย ให้เป็นสถานที่เที่ยว แล้วก็มีร้านค้าขายของที่ระลึก handmade creative อะไรแบบเนี้ย ที่นี่ก็เหมือนกัน
บะหมี่กับซุป ทำเป็นกราฟฟิตี้สวยๆ น่ารักน่ารัก อ๋อ หรือว่าเขาเป็นที่ถ่ายทำหนังด้วยหรือเปล่า
แต่มีร้านอาหารไปตลอดทางชมวิวสวยๆ
มันมีอยู่สองทางเลือกนะ ตรงไปกับเดินลงทางนี้ มีห้องน้ำตลอดเลยเนาะ เดินขึ้นมาอีก ว้าว ตรงนี้มีที่ให้ยืนกิน ยืนดริงก์ด้วย เจอห้องน้ำอีกแล้วอ่ะ
โอ้ทำไมฝรั่งไม่ทำเนาะตอนเราไปเที่ยวยุโรปอะ
เดินผ่านเป็น สิบที่แล้วเนี่ย
ตอนเราไปเที่ยวยุโรปนี่ไม่ค่อยกล้ากินน้ำตอนออกข้างนอก
ทำไมน่ารักจัง ตรงนี้มันเป็นทางเดิน Coastal Walk แล้วตรงนี้มันเป็นอุโมงค์ แล้วก็ลอดไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ที่เกาะยองซาน แล้วก็ที่นี่คืออีซองโด Observatory แล้วตรงนี้วันก่อนที่เราไปหาดซองโด แล้วก็เดินไปอันนัมพาร์ควันก่อนเนี่ยซองโด แล้วก็อันนัมพาร์ค แล้ววันนี้เราก็มาที่เกาะนี้ที่เรายืนอยู่ แล้วก็มุมนี้ก็เห็นเกาะซูชิมะซึ่งอยู่ในเขตของญี่ปุ่น แต่ว่ามันไกลมาก เขาบอกว่าอากาศดีๆเท่านั้นก็จะเห็น
ตรงนี้เป็นจุดมหาชน โอ้นี่ในหนังเกาหลีเลยเนี่ย จะต้องมีฉากแบก
ฉากแบก
นายแบกอะไรเงี้ย
แบก
Huinyeoul Coastal Tunnel เมื่อกี้เดินลงมาจากข้างบน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้า tunnel กัน
แนวหรือว่าโบราณสถาน
ออฟรู้เปล่าว่าทำไมสถานที่ตั้งหลายที่เนี่ย เขาชอบแบบว่า love lock มีรูปหัวใจ อะไรที่มันเป็นสร้างความโรแมนติกอะทำไมเขาถึงทำสถานที่แบบนี้เยอะรู้ไหม
ก็สร้างบรรยากาศให้วัยรุ่นได้ in love กัน
อ๋อ
มากขึ้น
จะได้มีลูกกันเยอะๆใช่ไหม
จะได้มีลูกเขา
ส่วนมีห้องน้ำเยอะๆก็เพราะให้คนผู้เฒ่าผู้แก่
ให้ ก็ต้อง มีอะไรสนับสนุนด้วย อย่างเช่นให้เด็กได้เรียนฟรี แพ็กเกจหลังคลอด ค่าครองชีพสมเหตุสมผลกว่านี้ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ก็จะทำให้คนรุ่นใหม่ก็อยากจะมีลูกกันมากขึ้น
เดินออกมาจาก tunnel ตรงนี้ แล้วทางนี้มันปิดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินลง coastal ไป แต่มันมีลูกศรบอกนะนี่ไงแต่อ่านไม่ออกหรอก แต่ก็ต้องเดินอ้อมไปตรงนั้นลองดู ไม่ว่าจะสร้างสถานที่โรแมนติกแค่ไหน ก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก <laughs> ไม่เคยโรแมนติก
มีแต่ลุยแมนจิก
มันจะเดินต่อไปได้ไหมเนี่ย อุ้ย ถ้าเดินต่อไปไม่ได้ก็ต้องเดินกลับ เดินต่อมาเรื่อยๆ ด้วยเส้นทางแบบนี้
ป้ายหน้าทางเข้าถ้ำเมื่อกี้เขาบอกว่าเพิ่งสร้างปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะโควิดนั่นแหละไอ้เส้นทางอ่ะมันจบที่ถ้ำใช่ไหมไม่งั้นเขาก็อาจจะแบบว่าสร้างต่อเหมือนไอ้ Coastal Walk สีน้ำเงินนั่นแล้วอ่ะ
แต่ก็ยังดีนะเขากลุยทาง
อืม
แต่ไม่อยากจะชมเลย ว่าทำไปให้ถึงไหน ร้านอาหารเป็นเพิงแบบนั้นน่ะเหรอ อันนี้ไปไหนวะเนี่ย เนาะ ตรงนี้มีทางเดินขึ้นด้วย แต่เราจะไปทางนั้น เหมือนจะสุดทางมันเดินได้หรือเปล่า ดูตรงนี้ดีเขาทำเป็นบันไดให้ขึ้นไปนั่งด้วย โห โรแมนติก สี่โมงครึ่งแล้วเราต้องเร่งฝีเท้าแล้วล่ะ
อีกแล้วด้วยทางที่มีแต่ก้อนหิน
โห ทำเหมือนจะโรแมนติก <laughs> ปน adventure มีแต่ทางดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ เออทำไมเพิ่งมาดีเอาตอนนี้แล้วช่วงที่ผ่านมาล่ะ
มีสะพานด้วย
โอ้อุ้ยขึ้นไม่ไกลเนี่ยขึ้นอย่างตรงนี้
แต่ขากลับจีไม่รู้นะ โอ้ยแต่สวยมากเลยเนาะ
เออเสียดายเนาะไม่น่าเย็นเลย
เราออกเช้าทุกวันน่ะ เที่ยงกว่าบ่ายกว่า วันนี้ออกบ่ายโมงอ่ะ โอ้โห เจอชมวิว
ตรงถ้ำเขามีรูปโปรโมทตรงนี้นะที่มีกล้องอยู่ข้างๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะเกาะ
ซูชิมะไอแลนด์ คืออยู่ตรงนี้ สวยจริงๆ
โอ
แต่เรามีเวลาไม่มาก
้
ห้าโมงแล้วอะ เรากลับดึกทุกวันเลยอะ ตรงนี้ไม่มีไฟด้วยนะ อู้ตอนแรกๆเสมอ แล้วก็ไปเร่งตอนท้ายๆเสมอ
ต้องรีบแล้วเดี๋ยวไม่ได้เข้าห้างโลเต้
ห้างโลเต้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยมีแต่ไก่ ไปทดสอบความปลอดภัยก่อน เขามีเตือนอะไรไหมอ่ะเขาไปทดสอบความปลอดภัยเรียบร้อย เย้ เขาก็ทำแข็งแรงดีนี่
ผ่านแล้ว
เราจะไม่วางใจจนกว่าเราจะไปถึงที่ปลอดภัย ต้องไม่ประมาท
ทางเดินเป็นเหล็กตลอดแล้วเดี๋ยวเราเจอบันไดแล้ว
เขาทำทางเหล็กให้เราเดินบนหินล่ะ
แสดงว่าตรงนี้คนละบริษัทกับจุดอื่นนะเพราะว่าอันนั้นเขาเป็นไม้แดงๆ
อันนี้เป็นเหล็กใช่ไหม ว้าว อยากอยู่ตรงนี้นานๆจังเลย
อื ม
แต่ว่านี่ห้าโมงกว่าแล้ว เราต้องรีบกลับอีกแล้วอ่ะ โอ้ยวิวนี้สวยฝุดๆเลยอ่ะ โอ้ยเหนื่อย เขาทำทางดีๆแบบนี้ให้เราอ่ะ มันใช้งบเยอะไหม
มันไม่เยอะหรอกถ้าไม่มีบวกค่าคอมอะไรพวกเนี้ย
เนี่ยทำทางดี
ไปจ้างบริษัทก่อสร้างเขาทำได้อยู่แล้ว
โห มันมีทางเดินไปตรงนั้นอีกแล้วนะ เราไม่ไปแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน แล้วเราก็เดินมาถึงจุดชมวิว จุดสุดท้าย ตอนสี่โมงห้าสิบสองนาที ว้าว สวยสุดยอด โรแมนติกสุดๆ ทำเสร็จตอน สองพันหนึ่ง หรือเปล่า
ถือว่าเริ่มสร้าง
แสงตอนประมาณสัก ห้าถึงหกโมงอ่ะ สวยมาก แสงมันจะเป็นสีทอง ทุ่มเทมาก เดินกลับแล้ว ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ แสงกำลังสวยมาก เดินขึ้นมาจากทางนี้ แล้วก็มาเจอโลกมนุษย์ เจอผู้เฒ่าผู้แก่ เจอคอนโดและถนน โอ้ยมันใกล้แค่นี้เองเหรอ อย่างนี้คนที่อยู่บ้านแถวนี้ก็เดินลงไปเล่นได้สบายเลยนะ เรานั่งกินขนมตรงนี้ก่อนไหม ที่เหลือของเราก็คือแค่เดินตามถนนนี้กลับไปเท่านั้นเอง คือจริงๆอ่ะนั่งรถเมล์มาได้นะ เดี๋ยวจะเห็นว่าเราอุ้ยมาลำบากใครจะไปมา มันมารถเมล์ได้
สายอะไร แต่เราเดินไงเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
ชอบเดินด้วย อยากจะเดินสำรวจเส้นทางไง ถ้าเรานั่งรถเมล์ปุ๊บเราก็จะมาถึงจุดนั้นๆ โดยที่เราไม่ได้เห็นเส้นทางไง นั่งรถเมล์แหละดีแล้ว เรามันบ้าเอง เดินมาถึงสกายวอล์กอีกที่หนึ่ง ที่เกาหลีนี่คือเป็นเมืองแห่งสกายวอล์กเลยไหม
เออนั่น
เขามีแฟรนไชส์สร้างสกายวอล์ก
มันก็ไม่น่าจะยากกันเนาะ
มันอาจจะแบบไม่ปลอดภัยเราอย่าไปเหยียบมันเลย <laughs> เหยียบอย่างละข้าง นี่อยากซื้อโดรนแบบนี้บ้าง เสียงเหมือนยุงวี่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 มียุงมาตัวนึงตบแล้ว ช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่สวยมากที่สุดเนาะ แต่ว่าเราจะได้ชมแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น แล้วเราจะต้องวิ่งกลับบ้าน เพราะว่า
ใช่
อีกไม่กี่นาทีพระอาทิตย์ก็จะตกแล้ว
สวยที่มาพร้อมกับความเสี่ยงถ้าเป็นหน้าร้อนกว่าคุณจะได้เห็นวิวนี้ก็สองถึงสามทุ่มอันนี้ไม่ใช่หน้าร้อนก็ได้เห็นตอนประมาณหกโมง
โอ้ยพระอาทิตย์สวยสุดๆ ในกล้องมันไม่เหมือนในของที่ตาเห็นเลยอ่ะ ในกล้องอ่ะมันจะแค่สักสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอ่ะ ออฟมาดูดิ ดูของจริงกับของในกล้องดิ มันคนละเรื่องกันอ่ะ
อืม
เราต้องเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้นนะมันถึงจะสวยอ่ะ
เออใช่ แต่ของจริงแรงกว่านะ
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
แล้วก็เห็น
เอ้ย พระอาทิตย์จะตกภูเขาแล้ว มีจุดชมวิวอีกแล้ว ห้าโมงครึ่ง โห นี่เลียนแบบซานโตรินีไหมเนี่ย เป็นที่ถ่ายรูปแบบนี้ วันนี้เจอจุดชมวิวน่าจะมากกว่าสิบกว่าจุดได้แล้วเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกายและห้องน้ำ ซานโตรินีปูซานเขาเรียกว่า Huinyeoul Culture Village
อย่าไปตกหลุมคำว่า culture village ของเขานะนั่นก็คือสถานที่ตกแต่งขึ้นมาเพื่อขายของแต่ว่าเขาทำดีเท่านั้นเอง
อันนี้ไงเกาะที่เรามาวันนี้ เนี่ยลอตเต้อยู่ทางนี้ แล้วก็เดินมาทางนี้
เออเนี่ยยองโดก่อนนี้ชื่อยองโด
แล้วก็เดินมาที่ท่าเรือ เสร็จปุ๊บแล้วก็
เออ
เดินเลียบชายฝั่งโขดหิน ก็มาถึงประมาณแถวๆเนี้ย แล้วก็เดินขึ้นไป เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินกลับมาทางถนน แล้วก็เข้าเมืองมาเจอตลาด แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามสะพานกลับไปที่ลอตเต้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีทางให้เดินอีกเยอะมากเลยนะ นั่งรถเมล์มาได้ เรามาได้อีกหลายรอบเลยนะ อันนี้คือยองโด Major Tourist Site
นี่มีสะพานเปิด
อุ้ยอันนี้นี่อันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปวันเสาร์บ่ายสองถึงบ่ายสองสิบห้าอันนี้อะไรอ่ะ Art Village ไอ้ตรงที่เราผ่านไง
อะไร อ๋ออ๋ออ๋อไอ้ท่าเรือนั่นคังกังกีเนี่ย
มันสีมันลอกไปแล้วไอ้อันเนี้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
เจ็ดสิบห้า Square อันนี้แค่ผ่านไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างด้วยซ้ำเจียวยองเนี่ย Coastal Walkway อย่างนี้
ทางนี้ที่เราเดิน Huinyeoul Coastal Tunnel อันนี้ก็เราผ่านไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้สวยแบบนี้นะ
นึกว่าอควาเรียมเนี่ยถ้าคนไม่รู้แหละ
เออ
แล้วก็ไอเนี้ยไอที่บอกว่าคล้ายๆซานโตรินีอ่ะทางเดินที่อยู่ข้างบนตรงเนี้ย
เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขานะ เขาไม่ยอมใช้คำว่าซานโตรินี ปูซานโตรินี
อ๋อ
แต่เขาไม่ยอมใช้อ่ะ ฉันไม่ได้เลียนแบบอะอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ยอมตั้งชื่อเป็นที่อื่นใช่ไหม เราตั้งให้สะพานพุทธปูซาน
เออคล้ายๆคล้ายๆ